สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับสำหรับในแนวทางนะฮะของหวยลาวเนาะอ่านะฮะก็งวดที่แล้วสรุปก็เข้าเน้นๆนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงนะก็เข้าฟันไปในที่ในแปดเก้าตรงๆฟันแปดวิ่งแปดตัวเดียวนะใครอยากได้คัดน้อยๆเน้นๆนะฮะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับในคลิปนี้มาดูในสูตรนะฮะสูตรเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะงวดนี้ลงงวดแรกนะครับหวังว่าจะเข้าแล้วกันนะสถิติย้อนหลังไปในที่ในสี่งวดติดนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกันแล้วหลักสิบเด่นนะฮะสามตัวเนาะสำหรับในหลักหน่วยนี่ก็จะเป็นในที่เด่นสองตัวนะฮะสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในสูตร หนึ่งกยเนาะอ่าสูตรหนึ่งกยเพราะว่าลงงวดแรกหนึ่งกันยานะครับเนาะอ่ะก็เริ่มเข้ามายี่สิบสองนะฮะผลในงวดนั้นออกไปในที่ในศูนย์ ศูนย์ ห้าแล้วก็หกแปดนะฮะก็มาในหกแปดนะตรงๆเลยนะครับส่วนในงวดที่สองนี่ฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในแปด ห้าและก็หนึ่ง หนึ่งนะครับก็มาในห้าแปดเนาะอ่ะแปดห้าห้าแปดมา บนมาล่างนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะก็ผลที่ออกก็เป็นในที่หนึ่ง ห้าแล้วก็สี่ หนึ่งนะครับก็มาในที่ในหนึ่ง สี่นะครับผลออกสี่ หนึ่งนะฮะก็งวดที่สามแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในแปด เก้านะครับแล้วก็เจ็ด หกก็มานะครับในที่ในแปด เก้าตรงๆเลยนะครับสี่งวดติดๆนะฮะ สำหรับในสูตรนี้สูตรหนึ่งกยนะฮะชื่อสูตรนะหวังว่างวดแรกลงไปเนี่ยจะเข้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาตามในสูตรเก่ากันด้วยเนาะสูตรชุดเดียวในตรงนี้นี่ งวดที่แล้วไม่มาตัวเด่นนะสองงวดแล้วนะอ่าเดี๋ยวตามมาต่อนะเนี่ย ตั้งแต่ในงวดนี้แล้วเนาะที่ตัดเข้าแปดห้าเนี่ยสองงวดหลุดนะอ่าเข้าบ้างหลุดบ้างแล้วกันนะครับสูตรมาดูในสูตรนี้ก่อนนะครับก็จะนำนะครับหาหลักสิบเนาะหลักสิบก็จะนำในที่ในหลักหมื่นนะฮะ คูณด้วยเลขคงที่ห้า แล้วก็หลัก หลักหมื่นหลักร้อยนะคูณเก้า นะครับแล้วก็คูณเก้า แล้วก็จะคูณเก้า นะครับแล้วก็จะบวกด้วยเลขคงที่แปด ถัดไปก็เหมือนกันนะฮะก็จะเป็นในหลักหมื่น เก้า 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 บวกด้วยแปด นะครับก็ คูณเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็คูณให้มันตรงหลักเด้อนะครับอย่าไปหลงหลักนะครับเดี๋ยวมันสิบ่เข้านะครับเนาะอ่ะแล้วก็จะเป็นในที่ในห้า เก้า เก้า เก้าแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่แปดเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนกัน นะครับงวดนี้นะฮะหกห้า เป็นศูนย์นะ นะครับห้าคูณเลขคู่จะเป็นศูนย์นะฮะเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เก้า สองเป็นนะครับสิบแปด เก้า สองเป็นสิบแปด สามบวกกันกับแปดเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับแปดได้เก้า เก้าบวกกันกับแปดเลขคงที่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด ก็สูตรตรงนี้นะฮะก็จะเพิ่ม แล้วก็ลดนะเจ็ดแล้วเพิ่มไปก็จะเป็นแปดลดแต้มมาก็จะเป็นหก หก เจ็ด แปดนะฮะสลับในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย หลักหน่วยก็จะนำในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่สองอ่าหลักแสนนะครับขออภัยแล้วก็หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่สามคูณกันได้เท่าไหร่ก็มาบวกด้วยเลขคงที่สี่ งวดถัดไปก็เหมือนกันสอง สามแล้วก็บวกสี่ สอง สามบวกสี่นะฮะแค่นี้เลยนะฮะง่ายๆสำหรับในในที่ในหลักหน่วยนะครับสอง สามแล้วก็บวก ด้วยเลขคงที่สี่ มาดูในงวดนี้นะฮะสาม สองเป็นหก หก สามนะครับหกคูณสามเป็นสิบแปด ก็เอาง่ายๆก่อนเลยหกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์นะฮะเหลือแปดในตรงนี้ สูตรในตรงนี้ก็จะลดแต้มเหมือนกันนะครับเนาะนะหลัก หน่วยนะฮะแปดลดไปก็จะเป็นเจ็ดแค่นี้เลยนะฮะผลที่ออกศูนย์ ห้า หก แปดก็มาในที่ในหก และก็แปดนะครับเป็นตรงๆออกในที่ในบนถัดมานะครับก็เหมือนเดิมเลยเลขคงที่นะฮะห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับหก เก้าเป็นห้าสิบสี่ เก้า แปดนะครับเป็นเจ็ดสิบสองนะจับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ สองบวกกับแปดเป็นสิบเหลือสี่ในตรงนี้นะฮะสูตรบอก ก็สูตรจะบอกให้ไปเพิ่มแต้มนะครับเป็นห้าลดแต้มมาก็จะเป็นสาม สาม สี่ ห้านะครับในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วย นะครับก็จะศูนย์คูณสองเป็นศูนย์นะครับห้า สามเป็นสิบห้า ห้าบวกกันกับสี่เลขคงที่เนาะก็จะเป็นในที่ในเก้าสูตรบอกลดแต้มไป ผลที่ออกนะครับแปด ห้า หนึ่ง หนึ่งก็มาในที่ในแปด ห้านะครับเป็นในที่ในตัวกลับ ถัดมานะฮะก็เหมือนเดิมเลยสอง ห้าเป็นสิบนะฮะห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า หนึ่ง เก้าเป็นเก้านะครับหนึ่ง เก้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกกับแปดเป็นสิบหก หกบวกกันกับห้าเป็นสิบเอ็ด เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับศูนย์ หนึ่ง สองส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็จะเจ็ด สองเป็นสิบสี่ สาม สองเป็นหก สี่บวกกันกับหกเป็นศูนย์นะครับสี่ตรงนี้สูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็นสาม ผลที่ออกหนึ่งห้าสี่หนึ่งนะฮะก็มาในหนึ่งสี่นะครับเนาะอ่ะไปในที่ตัวกลับนะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ถัดมานะครับแปดห้าเป็นสี่สิบนะฮะ ห้าเก้าเป็นสี่สิบห้านะครับสี่คูณเก้านะครับเป็นสามสิบหก หนึ่งเก้าได้เก้านะครับก็จะจับบวกกันนะครับเก้าบวกกันกับ หกเป็นสิบห้า ห้าบวกกับห้าก็จะเป็นศูนย์เหลือแปดในตรงนี้นะฮะสูตรบอกอ่าเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ได้เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยหนึ่ง สองเป็นสองนะครับแปด สามเป็นยี่สิบสี่ ก็จะเป็นในที่ในสองบวกกันกับนะฮะสี่เป็นหก หกบวกกันกับสี่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์บวกลดแต้มไปก็จะเป็นเก้า ผลที่ออกนะฮะแปด เก้า เจ็ด หกก็มาในที่ได้แปด เก้านะครับตรงๆในในที่ในล่างนะครับแล้วก็ในล่าสุดก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับหกคูณเก้าเป็นห้าสิบสี่ นะฮะก็จะจับบวกกันนะครับเอาง่ายๆเลยหนึ่งบวกกันกับ สี่ก็จะเป็นห้า ห้าบวกกันกับห้าก็จะเป็นสิบเหลือสามนะฮะกับแปดบวกกันก็จะได้หนึ่งเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ในหลักหน่วยนะฮะสอง สองเป็นสี่นะครับสาม ห้าเป็นสิบห้า สี่บวกกันกับห้าเป็นเก้า เก้าบวกกันกับสี่เป็นสิบสามนะลดแต้มไปก็จะเป็นสอง ล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้นะจับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สอง สาม แล้วก็สอง สองเนี่ย เลขดังหวยไทยก็อาจจะมาออกหวยลาวก็ได้นะครับสอง สาม สาม สองเนาะหรือหนึ่ง สองนะครับหรือสอง ศูนย์เนี่ย อ่ะยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีนะฮะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับถ้าไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรนี้นะเออนะมันไม่มาสักตัวเลยนะปกติมันจะมาตัวเด่นสักตัวหนึ่งนะสองตัวมาในที่ในหนึ่งตัวนะงวดที่แล้วไม่มางวดก่อนก็ไม่มีนะครับเจ็ดหกเนี่ยนะ <laughs> ตั้งแต่ที่ แปดห้าเนาะที่เข้าในตรงนั้นนะแล้วก็ถัดมาก็ไม่มาเลยอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูในที่ในสูตรนี้ตามกันต่อนะใช้มาหลายงวดแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็ตัดเข้าก็มีนะเออถึงจะตัดไม่เข้าก็ยังมาเลขเด่นเลขวิ่งนะครับมาดูว่ามันจะชนกันเหมือนในสูตรเมื่อกี้ไหมนะฮะมันพอจะมีเลขเด่นคล้ายๆกันไหมนะฮะสลับในที่ในสูตรนี้ก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับหกตัวเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ในสองห้า สองห้า แปดเก้าเจ็ดหก สองห้าแปดเก้าเจ็ดหก ก็หรือใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับขอกันเข้ามาได้เนาะข้างล่างใต้คลิปกันนะฮะมาหาในที่หลักร้อยนะครับก็จะนำนะครับ ในที่ในหลัก แสนนะหลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่ เจ็ดหมื่นคูณเจ็ดแล้วก็พันคูณเก้าแล้วก็หลักสิบจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า เจ็ดสองเป็นสิบสี่นะฮะเจ็ดห้าเป็นห้านะครับแปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดห้าเป็นห้านะครับ ก็ห้าบวกห้าเป็นสิบเนี่ยสี่บวกกันกับสองก็จะเป็นในที่ในหก หลักร้อยได้หกนะฮะส่วนในที่ในหลักสิบก็จะนำในหลักแสนนะครับหลักหมื่น แล้วก็ในที่ในหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะฮะเจ็ดสองเป็นสิบสี่ ห้าห้าเป็น ยี่สิบห้า เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า เจ็ดสองเป็นสิบสี่ หกสองเป็นสิบสองเนี่ยจะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ สี่บวกกันกับสองก็จะเป็นหก หกบวกกับสี่ก็จะได้ศูนย์ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็หลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะฮะ เก้าสองเป็นสิบแปดนะครับห้าสามเป็นสิบห้า แปดห้าเป็นสี่สิบเก้าเก้าเป็นนะครับแปดสิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ด แปดบวกกันกับหนึ่งเป็นเก้าบวกกันกับหนึ่งเป็นศูนย์เหลือห้าในตรงนี้นะครับได้แล้วนะครับในที่ล่าสุดก็จะเป็นในที่ในหกศูนย์ห้านะครับ สูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะใช้มาหลายงวดมากๆแล้ว อ่ะก็ถ้า ตัดไม่เข้าก็เอาเป็นเลขวิ่งนะอ่ะก็มีในตัวเด่นอยู่ในสูตรเมื่อกี้อยู่นะครับในที่ในสูตรใหม่ที่ลงให้ไปเมื่อกี้นะครับมีเลขเด่นอยู่นะก็อาจจะเน้นๆเลขเด่นตัวเนี้ยนะครับเนาะอ่ะสำหรับใครที่งบน้อยหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยคัดน้อยๆเน้นๆงวดที่แล้วเข้าแปดเก้าตรงๆเลยฟันแปดวิ่งแปดตัวเดียวงวดนี้จะได้เลขไหนก็เข้าไปติดตามกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ